ครับ งานทำรถเข็นชิ้นงานครับ ตอนทำไม่ได้ถ่ายครับถ่ายให้ดูตอน ทำเสร็จแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ข้างล่างนี้จะมีเพจครับตรงนี้ครับ เพจใส่ล้อยูนิเทนครับ ยังไม่ได้ใส่ครับ ก็ เป็นรถเข็น พวกไม้พวกกระดาษอะไรประมาณนี้ครับของโรงงาน ก็จุดนี้จุดราว นี้จะถอดได้ครับตรงนี้ครับ จะถอด ครึ่งหนึ่งครับ พอถอดครึ่งหนึ่งปุ๊บถอดแล้วก็เอามาสุบใส่ไว้ในนี้ครับ แล้วก็เอาของขึ้นครับเวลาเอาลงก็เอาของลง ก็จะประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ